สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร้อยสร้อยข้อมือกันนะคะ อย่างแรกก็จะมาเลือกว่าเราจะใช้ลูกปัดอันไหน กองตรงนี้คือไม่ใช้นะคะ อืม ที่เราจะใช้ก็มี อุ๊ปส์ ที่เราจะใช้ก็มีประมาณนี้นะคะ อย่างแรกเราก็ต้องใช้ เอ็นในการเรียกว่าไง ร้อยนะคะ วัดขนาดกัน อันนี้จะใช้เอ็นสองเส้นนะคะ วัดมาเผื่อเผื่อ เรียกว่ายังไง เผื่อ เผื่อเรามัดจะได้ ความยาวพอดีนะคะ ใส่ตัวปิดจบก่อน ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะใช้สีอะไรบ้าง อืม ต้องมาเลือกก่อน เลือกกับแยกสี โอ้ มีแต่สีชมพู มีสีขาวกับสีเหลืองด้วย แต่สีนี้มันดูแก่ๆ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มีนี่อีก อันนี้สีค่อนข้างจะออกพาสเทลดีหน่อย มีของที่ในกล่องด้วย อ๋อนี่สีนี้ สีซอก็มี สีชมพูอีกแล้ว อืม อันนี้ดีอยู่ แต่ต้องดึงออกมา มีสองอันเลย อันนี้ก็มีแต่รู้สึกว่าอันนี้มันค่อนข้างจะแบบ จับแล้วมันแบบสีเคลือบมันหายมันด้านแล้วไง ในนี้มีสารพัดสีของ อุ้ย มาตายแล้ว เก็บกัน ไม่ใช่ มีลูกแก้วด้วย อันนี้ก็ลูกปัดแต่ว่ามันเป็นลูกปัดแบบแก้วๆ มันแค่พลาสติกแล้วกัน อืม สีที่เราจะใช้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ จะมี ม่วง ครามน้ำเงิน เขียวเหลือง แสดแดง ขาวชมพูอ่อน แล้วก็ตรงนี้ก็จะใช้หน้ายิ้มสองอันนะคะ อันนี้เผื่อลูกปัดตรงนี้ไม่พอนะคะ ก็จะใช้ตรงนี้แทนจะมีสีส้มกับสีแดง ตรงนี้ก็จะใช้ เอาชื่อมาใส่นะคะ จะเอามาทำใหม่ค่ะ เรามาเริ่มร้อยลูกปัดกันเลย เราน่าจะเริ่มจาก หน้ายิ้มนะคะ หรือว่าเราไม่เอาชื่อมาใส่ดี ใส่ชื่อด้วยดีไหมอ่ะ ถ้าใส่ชื่อด้วยมันก็จะ ยังไงอ่ะ บอกไม่ถูก สีมันก็ เอามาใส่ด้วยก็ได้แหละ โอเค เราก็จะเริ่มจากใส่หน้ายิ้มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะ ถ้าใส่หน้ายิ้มตอนจบก็จะเป็นหน้ายิ้ม คิดก่อน ใส่หน้ายิ้มตอนไหนดี ใส่พร้อมชื่อเหรอ ได้แหละ อืม อืม โอเค เริ่มจากสีม่วงนะคะ สีม่วงเข้ม แล้วก็น้ำเงิน ฟ้า เขียว เหลือง แสด ลูกปัดนี้เปื้อนไม่ใช้ แสดแดง แล้วก็ม่วง เมื่อกี้ภาพตัดเลย เพราะว่าแม่โทรมานะคะ มันก็เลยวิดีโอหยุด โอ้ รถ เสียงดังไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า แล้วก็มาร้อยต่อกันเลยนะคะ อันนี้ใส่ถึงสีฟ้าแล้วเราก็จะใส่สีเขียว เอ๊ะ อ๋อ สีเขียวใส่ไปแล้ว งงนึกว่าตอนแรกไม่ได้ใส่สีเขียว นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณนี้ กล้องไม่โฟกัส โอ้ ไม่ได้เรื่อง สีเขียวแล้วก็สีเหลือง เอาเหลืองไหนดีเหลืองไหน แล้วก็ส้ม แล้วก็แดง สีแดงอะไรไม่รู้ เริ่มต้นใหม่สีส้มบางคนเอาสีชมพูมาใส่ด้วยดีไหม เราจะใส่ชื่อ ชื่อแปลว่าอะไร ชื่อ พูดชื่อ ใช่ปะเราจะใส่ชื่อตอนไหนดีอะ อืม สีชมพูไม่ใส่ มันจะบ้องแบวเกินไป ชื่อนี้เราต้องตัดด้วย อืม แต่มันยางยังดีอยู่เลยนะเนี่ย จะใส่แล้วมันหลวมอะ ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมเลยแล้วกัน สีก็ซีด ไม่ไหวแก่เกินไป อืม ถ้าตัดก็จะเละ ช่างมัน อืม เราก็จะเอาแค่ชื่อออกมานะคะ อันอื่นเราก็เก็บไว้อย่างนี้ กองไว้ก่อน สีแดง หรือว่า เราจะใส่สี โอเคนึกออกละ ใส่สีม่วงต่อนะคะ เพราะเมื่อกี้เราทำถึงสีแดง สีม่วง สีม่วง แล้วก็น้ำเงิน เขียว เหลือง แล้วก็แสด อุ๊ย ทุกคนคะ เปลี่ยนนะคะ สีเหลืองเราจะไม่ใส่ลูกปัดสีเหลืองนะคะ เราจะใส่หน้ายิ้มแทนนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ชื่อเลย อุ๊ย แต่เสียใจอะ หน้ายิ้มมันแบบมันลอกอะ ถ้ามันไม่ลอกนี่คือจะดีกว่านี้มากเลย นี่น่ารักมาก แล้วก็ใส่ชื่อนะคะ T E E ไม่มีใช้ F แทนนะคะ เห็นไม่ชัด E M แต่นี่มันเคยใช้มาแล้วสีมันก็จะค่อนข้างจะซีดนิดนึง นิดแหละ ถึงมันจะซีดมากก็ตามก็บอกว่าซีดนิดหน่อย เหลืองแล้วก็ แดงแดง เขียวเหลือง นี่แดงสักที แดง แดง นิดนึง แดงได้เออ แล้วก็ม่วง โอ้ ม่วงโอ้โหซ้ำกันสามอันแล้ว เห็นไหมเนี่ย เห็นเห็นไม่เห็น เปลี่ยนดีกว่า เอาสีแดงจากตรงนี้ดีกว่า โอ้โหติดใจ แกะยังไง เปลี่ยนเป็นสีแดงนี้แทนอุ้ยทำไมมันเล็กอ่ะ อืมได้นิดหน่อยปล่อยผ่านแดงม่วง คาม เฮ้ยเมื่อกี้ใส่สีน้ำเงินอันนี้สีน้ำเงิ แล้วก็เขียว มีเขียวแบบสองแค่เขียว สองแค่เขียวไปว่าอะไรมีเขียว มีเขียวแค่สองสี แล้วก็เหลือง เหลืองเอาสีสองแค่ แล้วก็ทำกันเยอะอีกละ แสด แดง ม่วง แต่รู้สึกว่าสีม่วงรู้สึกว่า ไม่ค่อยใส่เป็นเม็ดเท่าไหร่ เนาะได้แล้วก็อดกันไป คิดมาก แล้วก็คามสี เขียว เหลือง แดง มันใหญ่กว่าข้อมือแล้วหรือเปล่า <laughs> สภาพ อืม ใหญ่กว่าช่วย เออ ใหญ่กว่าข้อมืออ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปแก้ให้มันพอดีกับข้อมือก่อนนะคะ เพราะว่ามันต้องปรับเยอะให้ เออ สี สีรุ้ง แล้วก็ชื่อ แล้วก็สีรุ้ง ให้มันเท่าๆกันนะคะ ตอนนี้มันไม่เท่ากัน ขอตัวไปแก้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าขี้เกียจแก้แล้วมันไม่เท่ากันสักทีแบบ เห็นใช่ไหมคะว่าตรงนี้คือสีรุ้ง แล้วก็เป็นชื่อ แล้วก็สีรุ้ง ซึ่งตรงนี้สีรุ้งกับสีรุ้ง ตรงนี้ไม่เท่ากัน ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะจบงานเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวปิดจบไปเลย แล้วก็มัดนะคะ มัดสองรอบ โอเค แล้วเราก็จะเก็บงานกัน วิธีเก็บงานก็คือเอาเอ็น ที่เหลือนะคะ สอดกลับเข้าไปในลูกปัดค่ะ โอ้โห งานหยาบเลย อันนี้คือตัวปิดจบกับลูกปัดมันชิดกันมากนะคะ ก็เลย ทำยาก อ๋อ ได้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  ทำได้อยู่ ขอตัวไปเก็บงานก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เก็บงานเสร็จแล้วก็เอามาใส่แล้วค่ะ แต่รู้สึกว่ามันหลวม หลวมกว่าสีดำนะคะ ชอบแบบพอดีพอดี คิดว่าอยากจะแก้แต่ว่า น่าจะแก้อะไรไม่ได้มาก ถ้าจะแก้ก็น่าจะต้องเอาตรงปิดงาน เอ้ย ตรง เรียกว่าอะไรอะ เออ ที่ปิดงานออกแล้วก็ใส่เป็น เรียกว่ายางยืดแทนนะคะ มันก็จะพอดีกว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เอาแบบนี้ไปก่อนก็ได้ อืม ก็ได้ เก็บงานเสร็จแล้วก็ต้องมาเก็บของต่อนะคะ โอ้ my god